มาวันนี้จะมาเล่นแมป Roblox แมปที่มีชื่อว่า Hide and Seek กันกับเพื่อน ใช่ไหมปัน
ใช่
ก็ใครจะเป็นก็ไม่รู้ แม่งเอ้ยมันติดกันเลยอ่ะมันอยู่ใกล้ๆกันเลย
แล้วกูจะลดเสียงไง
ปั๊บป่ามิ้น <laughs> ดูชื่อดิ ปัน
ฮะ
ดูชื่อดิปั๊บป่ามิ้น เอ็งไม่พูดเลยอะอัดคลิปแล้วเนี่ย
อ่า
แอบไหนเดีย
ก็กูไม่มีอะไรพูด ไม่รู้
หาที่แอบก่อน
อ้าวเริ่มมาเริ่มเกมแล้วเหรอ
อืม
กูกูนึกว่ายังไม่เริ่มแอบนี่เลยแอบใกล้ๆเลย
นี่เรามันถ้ามันจะหาเราเราเราแอบเราแอบตรงมุมดีกว่า มันจะได้ไม่นี่ มันจะได้หาหาเจอยาก
นี่ตรงนี้เลย
เดี๋ยวขอดูขอดูไอ้นี่ก่อน ดูค้นหาก่อน มาค้นหากันเริ่มแล้วเอออุ้ยค้นหาโหดนะ เจอคน
งั้นอยู่นู่นเลย
เจอคนที่สองแล้ว อู้
กูเจอละกูกูอยู่ใกล้มันเลย
ฟันอยู่ไหน
ฮะ
มันเจอบีมแล้ว เออ บีม บีม อู้ วิมันโหด มันกำลังลงไปข้างล่าง เออ มันเจอไอ้นี่แล้ว ไอ้เขียวๆอ่ะ มันก็โดนหนีอยู่
อยู่ไหนวะ
อือ
ไม่มันกดดูตรงไหนอะฮะบูมบูมกดดูตรงไหน
ฮะ
อ๋ออยู่ตัวอยู่ตรงนี้นี่หว่า
เฮ้ยเรารอดเฉย
เฮ้ยมันเห็นกูแล้วมันเห็นกู
ว้าว
มันเห็นมันเห็นกู
<laughs> แล
อ่าช่วยด้ว้ยอ่าไม่ไม่เห็นกูเออไม่
ว วิ่งเร็วนะ
<laughs> โอ้ตายเรียบร้อย
โดดไม่ได้
ไม่ทัน
ว้าว
ดูอนิเมะต่อ
เดี๋ยวนะ อะไรของมันเนี่ย ตอนนี้ก็เจอแล้ว เอื้อ แต่คือ แต่สองเออ แล้วอีกหนึ่งนาที จะหาเจอไหมเนี่ย
ไม่เป็น
ห้าวิ สี่ สาม สอง หนึ่ง วี <laughs> ไม่ทัน ไม่ทัน วายวายวาย จาน จานสีเขียว
โอ้โห ไอ้ตรงไหนได้มั่งวะ
ว้าว ตามเรามา
เอาไอ้บีมเป็น
<laughs> บีมเป็น
<laughs> ไอ้บีมเป็น
บีมันแอบมองอ่ะ
ไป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  แบบนี้แบบนี้แบบนี้ ไอ้โบไอ้โบไอ้โบมานี่ไปไหน
ตามมา เข้ามาโอเบบี
เออ เอาเฮ้ยกระโดดขึ้นไม่ได้
ตามมาเข้ามาเข้ามาตามมา เข้ามา
ระหว่างรอกูดูอนิเมะ กำลังไปเอ้าไปไหนแล้ววะ เอ้า หาย อ๋อ เฮ้บวก ยังกูออกไม่ได้ เออช่างมันไม่ออก
เออ Oh my god, the freak. What the freak is hell, dude?
ไหนบีมอ่ะ
อยู่ข้างล่าง มันดูได้
เนี่ยเหรอไอไอบีมเป็นหมีเหรอ
อ่า
ฮะ
ใช่
โหวิ่งอย่างเร็วเลย ไอบีมอย่าเพิ่งครับพี่อ่าไม่อ่าเข้าไม่ได้อ่า
เข้าไม่ได้ <laughs> เอาติดเลย
มาดิมาดิมาดิเออมาดิอ้าว อ้ากูตาย
เดี๋ยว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 
เอ้ยกูตายอ้าติดเลยอ้าออกไม่ได้
อ่า เออ
ออกไม่ได้เอาเอาแล้วเอาแล้วออกไม่ได้เอาแล้ว
เอาแล้ว เอาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้ว เอาแล้ว
เอาเอาออกไม่ได้ออกไม่ได้เอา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 
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้วออกไม่ได้เอาเอาเอา <laughs> โอ้แม่ง ดูเมะต่อ
เอาเร็ว เอาเร็วหลังหลังหลังเอาเร็วเอาเร็วหลัง เอา <laughs> เอาเร็ว
<laughs>
แบบบีม ใครเนี่ย นี่ทำไมไอ้ตรงนี้มันแอบตรงเนียนจังวะ ไอ้ไอ้ตรงไอ้ตรงไอ้ตรงถังเตาแก๊สอะปัน
ฮะ เออ
โคตรเนียนอะ ไอ้เตาแก๊สอะ
แป๊บหนึ่ง
จริงๆไอ้ตรงเตาแก๊สอะ
หาวิธีเปลี่ยนเปลี่ยนภาษา
เว้ย ไอ้เขียวเขียวไม่โคตรเนียนเอาตาย อีกสิบวิบีม
เอาตาย
เจ็ด หก ห้า easy game dude
สี่
สามสองหนึ่งวีลงมาแล้วเย้
เย่ กูแพ้อีกแล้ว
โอ้ my god บอกให้ตามมาคือบอกให้ตามมา
คุณว่าแม่งจะเนียน
แบบห้องนอน
โอ้โห ไอ้แบบนี้อีกแล้วเหรอ
ใช่
เอาสีชมพู
<laughs> ไอ้นินจาอะไรเนี่ยเสื้อชมพูเตอเลย What the heck เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ไปตรงไหนได้มั่งวะ
ตามมาปันตามมา ตามเรามาดีกว่า ตามมาตามมาเข้ามาเข้ามอน
ดีกว่า
โอเค
ไปอยู่ตรงเรือดีกว่า
มาแล้ว แอบแอบ แอบตรงนี้
กูอยู่ตรงเรือดีกว่าเยอะ
ไม่น่าเอาปีกมาเลยแม่งโคตรบังอ่ะ นี่มันหมีขาว มันก็เดียวกันนั่นแหละเฮ้ยเราจะเดินไปเดินมาทำไมอ่ะ นั่นมันก็เห็นน่ะ
อยู่นิ่งๆดิ
อ้าวมันไม่ขึ้นมา น่าจะกระโดดข้ามไปนะมันมันเห็นแล้วน่ะ จะมันเห็นแล้วน่ะ
อ่ะเรียบร้อย
เรียบร้อย <coughs> เรียบร้อย
แล้วเนี่ยไอ้ไอ้ไอ้คู่สองพี่น้องเนี่ยโอ้
เรียบร้อยนี่ไงเนี่ย
แม่งมาอยู่ตรงกู
เนี่ยเนี่ยบีบไอ้คุณผู้หญิงอะตายตายตายไป แม่งอยู่ไม่นิ่ง เออตายตายเออนั่นแหละ <laughs> ว้าวดีดี so happy มันกำลังไปห้องลับ อ่าเรียบร้อยเฉย <laughs> เอาเรียบร้อยเรียบร้อย
เอ๊ะมันมันกำลังมาแล้วมันกำลังมาแล้ว
แต่มันขึ้นไม่ได้
เออมัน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 ต้องไปทางลิ้นชักเนี่ยว่ะ
อืม
เพราะทางนี้ขึ้นไม่ได้
เราแนะนำนะ ลงแค่แค่ถึงชั้นสองพอ
อ่าฮะ
ชั้นชั้นหนึ่งไม่ต้องลง เพราะมันขึ้นได้ แต่ชั้นสองมันขึ้นไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ย เอาเอาอยู่ไม่นิ่ง เอาตาย เอาตาย
อ่ะกูผู้หญิงตายแน่ตายแน่ตายแน่
ได้แน่อ้าวคุณผู้หญิงดีเด้อ
อ้าว เออตาย
มีน้ำจีด
ดี กระโดดไปเองนะ
เหลืออีก ห้าสิบเก้าวิ มันมันจะมีมันจะมีกาว
สกิน
ไอ้ skin นี่มันจะมันจะมันจะมีไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไร กาวอ่ะ มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรหรอก แค่เป็น skin แต่มันจะมีบางบางบางตัวก็จะเป็นแบบวิ่งเร็วไง แบบเราสามารถเพิ่มให้มันวิ่งเร็ว อีกสิบวิ <laughs> แพ้แล้วแพ้แล้วเนี่ยเนี่ย แพ้แล้วเนี่ยจริงแพ้ เออ แพ้แล้ว
เออกูได้สิบเอ้ชนะแล้ว วันนี้เออชนะครั้งแรก
มาแล้ว
ต่อไปแมปอะไร
ไปละบ๊ายบาย